ถุงมือมันก็อย่างนั้นแหละ โอ้โห เออเธอก็ยอม ไปทำงานไปแล้วอย่าสนใจมัน
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะ ฮะ ฉันติดโควิด
ฮะ ติดโควิด
เชิญครับ
ผู้จัดการคะ ทางโรงพยาบาลโทรมา บอกอีฉันติดโควิดค่ะ
จริงหรือเปล่าครับคุณลำนำเว้นระยะห่างจากเพื่อนร่วมงานก่อนนะครับ
ค่ะ
จปอมพลรบกวนรีบลงมาหาผมที่ห้องทำงานด่วนเลยนะครับ เชิญครับ ครับ คุณอำพลคุณทราบแล้วใช่ไหมว่าคุณลำนำเขาติดโควิด รบกวนนะเอ่อ รีบจัดทำรายงานส่งสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเนาะแล้วก็รีบคัดกรองลูกจ้างกลุ่มเสี่ยง จัดการมาตรการของจังหวัดนะแล้วก็ให้เป็นไปตามมาตรการของกรม ได้ครับ คุณลำนำ คุณรีบไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วน ลูกจ้าง ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อเนี่ย คุณไปคัดกรองนะ คัดกรองโรค แล้วก็ลูกจ้างส่วนที่เหลือให้ work from home นะครับ ได้
แล้วหนูจะได้ค่าจ้างไหมคะ
กรณีลูกจ้างมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ หรือติดเชื้อ หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำเป็นต้องไปรับการตรวจรักษา ให้นายจ้างอนุญาตให้ลูกจ้างใช้สิทธิ์ลาป่วย หรือใช้สิทธิ์หยุดพักผ่อนประจำปีตามกฎหมาย หรือตามที่ตกลงกัน และเพื่อประโยชน์ในการป้องกันและควบคุมโรคที่อาจเกิดขึ้นกับสถานประกอบกิจการของนายจ้าง นายจ้างอาจตกลงกับลูกจ้างให้หยุดงานโดยไม่รับค่าจ้าง ตามหลักสัญญาต่างตอบแทน no work no pay หรือให้หยุดงานโดยจ่ายค่าจ้างตามจำนวนที่ตกลงกับลูกจ้าง ตลอดระยะเวลาที่หยุดงาน กรณีหน่วยงานราชการสั่งปิดสถานที่ชั่วคราว หรือลูกจ้างไม่ได้ทำงาน หรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน เนื่องจากต้องกักตัวหรือเฝ้าระวังการแพร่ระบาด ตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ลูกจ้าง ซึ่งเป็นผู้ประกันตน มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน ตามกฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทน ในอัตราร้อยละห้าสิบ ของค่าจ้างรายวัน ไม่เกิน เก้าสิบ วัน หรือนายจ้างจะจ่ายค่าจ้างให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคุณกับลูกจ้างยิ่งกว่า กรณี work from home นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างตามปกติ